ในช่วงลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รับฟังนิทานธรรมะที่คุณโยมแม่ยวนใจนั้นได้ส่งเข้ามาสู่รายการ นิทานธรรมะในระวันนี้นั้นขอเสนอเรื่อง สองพี่น้อง ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงตั้งโสตประสาทก็คือหูทั้งสองข้างของคุณโยมนั้นประดุจดังภาชนะทองคอยรองรับนิทานธรรมะที่อาตมาภาพนั้นจะได้นำมาเล่าให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ติดตามรับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจและก็เป็นแนวประพฤติปฏิบัติในการทำความดีต่อไปก็แล้วกัน ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รับฟังนิทานธรรมะในเรื่อง สองพี่น้อง ซึ่งได้รับความเอื้อเฟื้อเรื่องจากคุณโยมแม่ยวนใจ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วหลายญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีเพื่อนอยู่สองท่านด้วยกัน เพื่อนสองคนสองท่านนี่ญาติโยมมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากทีเดียว แทบจะว่าตายแทนกันก็ว่าได้นะญาติโยม มีจิตใจมีชีวิตจิตใจและก็มีครอบครัวนั้นละไม้คล้ายคลึงกันมาก โดยเพื่อนคนที่หนึ่งนั้นชื่อว่าสมปอง เพื่อนคนที่สองชื่อว่าสมหวังตระกูลสมทั้งนั้นเลยญาติโยมนะ ถ้าหากว่าวันไหนคนใดมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวนั้น ทั้งสองสมนั้นก็จะมานั่งปรับทุกข์กันเป็นประจำ ครอบครัวของสมปองนั้นมีสามีเป็นกรรมกรที่แบกหามข้าวเปลือกข้าวสารในโกดังแห่งหนึ่งญาติโยมส่วนภรรยานั้นก็จะมีอาชีพค้าขายผักต่างๆ ซึ่งฝ่ายเมียนั้นนะได้เงินมาก็เลี้ยงครอบครัว ซึ่งมีลูกด้วยกันนั้นสองคนด้วยกัน ส่วนสามีนั้นญาติโยมถ้าวันไหนทำงานและก็เบิกค่าแรง โดยมากแล้วก็จะไม่ค่อยที่จะนึกถึงภรรยาสักเท่าไหร่นัก จะต้องเอาเงินนั้นไปซื้อเหล้ากินกับพวกเพื่อนที่ทำงานด้วยกันหมดเลยกลับมาถึงบ้านก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง ภรรยานั้นขายผักในตลาดมีเงินพอที่จะเลี้ยงลูกได้อย่างสบาย ประกอบกับนางนั้นเป็นคนที่มีใจบุญเวลามีงานกฐินหรืองานบุญผ้าป่าต่างๆนางก็จะรวบรวมไปด้วยทุกครั้งเลยและก็ ไม่เคยขอเงินสามีมาทำบุญสักครั้งเลยญาติโยม แต่บ่อยครั้งนี่ญาติโยมพอสามีเห็นภรรยาของตัวเองทำบุญบ่อยๆนี่ แล้วก็เลยพูดติเตียนภรรยาและก็พูดด่าว่า นี่ทำไมสมปองนี่เอาเงินมาให้ข้าซื้อเหล้าดีกว่าไม่ดีหรือ เอาไปทำบุญไม่ได้อะไรหรอกนะ ฝ่ายเมียก็ตอบขึ้นทันทีญาติโยม เองไม่ทำบุญก็อย่าพยายามเลย ไว้อย่างนี้แหละดีไม่ต้องมาหาพานหาเรื่องข้า เดี๋ยวสักวันหนึ่งน่ะ ยมทูตนั้นจะต้องจารึกชื่อเจ้าไว้แน่ๆ พูดได้แค่นั้นนางก็ขี้เกียจต่อปากต่อคำนะญาติโยม ส่วนกล่าวมาถึงครอบครัวของสมหวังบ้างญาติโยม มีสามีทำไร่ทำนาด้วยกันและก็มีลูกสองคนเหมือนกันญาติโยม ครอบครัวนั้นก็ประกอบอาชีพ แสนจะฝืดเคืองทีเดียวทำไร่ทำนา ถ้าปีไหนเกิดฝนแล้งก็แทบจะไม่มีอะไรกินเลยญาติโยมจนกระทั่งนั้น นางให้สามีไปทำงานในตัวจังหวัด ทำงานได้ก็ส่งมาให้ลูกให้เมีย นาทางบ้านนอกเป็นประจำทุกเดือนจึงทำให้ครอบครัวของสมหวังนั้นสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้บ้าง ได้ส่งลูกเรียนจนจบและกระทั่งได้งานทำทุกคน ส่วนสามีของสมหวังญาติโยมการทำงานแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็จะพยายามทน และก็ต้องกลับมาหาเมียทุกเดือนเพราะนางก็เชื่อใจไว้ใจสามีของตัวเอง แต่ว่าญาติโยม พอนานเข้านานเข้าก็เงียบหายไปผิดปกติ เงินที่เคยส่งให้ทางบ้านก็ไม่มีเลยญาติโยมนางก็ได้แต่นั่งรอคอยอยู่นั่น จนกระทั่งได้ยินข่าวว่าสามีของตัวเองนั้นแอบไปมีเล็กมีน้อยไว้ที่นั่นที่นู่น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชาย ก็ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นะผู้ชายก็บอกว่ามากๆในกิเลสตัณหากามราคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอขาดศีลธรรมประจำใจโดยไม่คำนึงนึกถึงว่าภรรยาจะมีความรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหน เนื่องจากว่า สามีของนางนี่ก็ไปมีเล็กมีน้อยนางก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครญาติโยม จนในที่สุดก็คิดถึงเพื่อนที่ชื่อสมปอง น่าจะต้องเดินทางไปหาเพื่อนที่อยู่ต่างอำเภอสักหน่อย แล้วก็ออกเดินทางไปหาเพื่อนทันที พอไปถึงบ้านเพื่อน สมปองนั้นเห็นเพื่อนมาหาก็สุดแสนจะดีใจญาติโยม เพราะตั้งแต่แต่งงานต่างก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ไม่เคยได้ส่งข่าวสารเข้าหากัน สมปองพอเห็นดังนั้นก็พูดขึ้นด้วยความดีใจมาก แน่เจ้าเว้ยลมอะไรน้อพัดเพ นะตัวเองมาถึงที่นี่ เพื่อนสมหวังก็รีบตอบทันทีญาติโยมอ้อก็ลมคิดถึงนะสิถามได้ แล้วสองเพื่อนก็ได้โอบกอดกันด้วยความตื่นตันดีใจกันในที่สุดญาติโยม แล้วสมปองก็ได้ชวนเพื่อนขึ้นไปบนบ้านเพื่อจะได้คุยกันให้หนำใจทีเดียว และสมปองก็ได้ถามเรื่องของเพื่อน แล้วในคืนนั้นเองญาติโยมหลังจากกินข้าวกินปลา นะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพื่อนสมหวังก็ได้แต่เล่าเรื่องของตนเองให้เพื่อนรู้ทุกอย่าง เพื่อนสมปองได้ยินแค่นั้นเองก็ร้องอ๋อทันที ก็เลยบอกว่า นี่เพื่อนเอ๋ยจงจำจงทำใจให้เป็นปกติเถิด สามีของเราเขาก็มีเล็กมีน้อยเหมือนกัน แต่เราก็หันหน้าคุยกัน ว่าเขาจะชอบแบบไหนเขาจะชอบอย่างไร เย็นๆหรือร้อนๆก็รู้อยู่แล้ว คำว่าผู้ชาย ว่ามันเป็นอย่างไร จนในที่สุดเราก็เดินเป็นเส้นขนานกันไม่ต้องมาบรรจบกัน เพื่อนเอ๋ย ไม่ต้องไปคิดมากนะปลงตกซะ นั่งแผ่เมตตาให้เขาซะ เดี๋ยวเราก็จะสบายไปเองแล้วล่ะ และเราก็ไม่ต้องไปเสียน้ำตาให้กับผู้ชายแบบนี้อีกต่อไป ในเมื่อขาดเขาเราก็ไม่ถึงกับตายหรอกนะเพื่อน เราก็มีสองไม้สองมือเหมือนกันดิ้นรนไปทำความดีให้มันชนะความชั่วของผู้ชาย เก็บน้ำตาไว้สำหรับตัวเราดีกว่า สมปองนั้นได้พูดบอกเพื่อนหลายอย่างทีเดียวญาติโยมส่วนเพื่อนสมหวังก็ระงับความรู้สึกไว้ไม่ไหวก็ปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาพรากเลยทีเดียว เพื่อนก็ได้แต่โอบกอดเพื่อนไว้ โดยสมปองได้พูดขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อนเอ๋ย เรานะหัวอกเดียวกันเอาอย่างนี้ดีไหมเพื่อน พรุ่งนี้นะเป็นวันพระนี่เราจะพาตัวเองไปนั่งสมาธิ ฟังพระเทศน์ รับธรรมจากพระคุณเจ้าแล้วจิตใจจะได้ดีขึ้นไปด้วยกันนะเพื่อนนะ ฝ่ายสมหวังนั้นก็ตอบปฏิเสธทันทีว่า ยังไม่พร้อมเลยเพื่อน จิตใจของเรายังว้าวุ่นอยู่ เพื่อนก็ได้แต่มองหน้าเพื่อนแบบงงๆ ก็ไม่อยากขัดข้องใจญาติโยมเพราะเพื่อนกำลังอยู่ในความทุกข์เหมือนกับตัวเองที่เคยประสบมาเช่นเดียวกันว่า เร็วเข้าเถิดเพื่อนเอ๋ยอย่าเฉยช้า รีบ เร่งรีบคว้าพระธรรมประจำจิต ทุกนาทีผ่านไปใหญ่ไม่คิด ว่าชีวิตจะตายใกล้แล้วเอ่ย พอรุ่งเช้าญาติโยมเพื่อนสมหวังก็ได้ลาเพื่อนกลับมาบ้านทันที ส่วนเพื่อนสมปองถ้าวันไหนเป็นวันพระก็จะหยุดขายผักทันที ไปวัดโดยพากันไปสวดมนต์ร่วมกับคณะที่บวชถือศีลถ้าเป็นเทศกาลเข้าพรรษาก็จะรับศีลแปดปฏิบัติธรรมจนครบพรรษา โดยนางได้ตัดเรื่องยุ่งยุ่งออกไป แล้วก็ทำจิตใจของตัวเองนั้นให้ว่างนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งพระองค์ยังสละทุกสิ่งทุกอย่างออกไปได้ แล้วนับประสาอะไร คนธรรมดาจะทำไม่ได้ ส่วนเพื่อนสมหวังญาติโยมอยู่บ้านลำพังบางครั้งพวกเพื่อนบ้านก็พาไปหาปลากบเขียดตามประสาบ้านนอกบ้านนา หามาได้ก็ทำเป็นอาหาร นะหากินกันไป มีอยู่วันหนึ่งญาติโยมซึ่งวันนี้นี่ถือว่าเป็นวันพระ และก็เพื่อนสมปองก็ได้มาหาถึงบ้าน โดยมือข้างหนึ่งนั้นได้หิ้วปิ่นโตข้าวมาด้วยหนึ่งสาย และก็ได้มาชวนเพื่อนก็เลยบอกว่านี่สมปองเพื่อนรัก ไปวัดทำบุญด้วยกันเถอะ เราอุตส่าห์มาถึงบ้านตัวเองนะไปเถอะนะ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรละเว้นสักวันหนึ่งเถอะนะเพื่อน ปล่อยใจให้มันว่างไม่ต้องว้าวุ่นอะไร จากนั้นก็ได้เพื่อนเอ่ยรีบแล้วก็รีบแต่งตัวเร็วเข้าเถอะเดี๋ยวเราจะรอ ส่วนสมปองรีบตอบทันทีญาติโยมเพื่อนรักเอ๋ย เราขอแค่วันนี้ได้ไหม เรานะจะขอไปหาปลาก่อนนะ เพราะได้ยินว่าหนองน้ำข้างหน้ามีปลาเยอะ เราขอขอบใจเพื่อนนะที่หวังดีกับเรา อุตส่าห์มาตั้งไกล ส่วนเพื่อนสมปองญาติโยมก็ไม่ได้ว่าอะไรและก็ได้เดินจากไปพร้อมกับหิ้วสายปิ่นโตที่ใส่กับข้าวไปวัดพร้อมกับชาวบ้านหลายหลายคนใจก็รำพึงรำพันคิดถึงเพื่อนอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายเพื่อนสมหวังญาติโยมเมื่อเห็นเพื่อนออกไปวัดแล้วนางก็รีบกระวีกระวาดหาสวิงเพื่อไปดักปลา นางก็รีบตรงไปยังหนองน้ำทันที พอถึงนางก็รีบจัดผ้านุ่งทำเป็นโจงกระเบนทันทีตั้งหน้าตั้งตาถือสวิงก้มหาปลาอย่างรีบเร่งการหาของนางสมหวังตั้งแต่เช้าจนตะวันบ่ายคล้อยก็ไม่ได้อะไรสักตัวเลยญาติโยม แล้วนางก็เกิด ความหงุดหงิดทีเดียวได้รำพึงพูดกับตัวเองว่า ทำไมเนาะวันนี้มันเป็นอะไรกันทำไมไม่มีปลาสักตัวเลยเบื่อจริงๆจังเลยวันนี้แล้วนางก็ก้มลงหาปลาต่อไป จนกระทั่งเพื่อนสมปองก็กลับมาจากวัดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบด้วยบุญ และเห็นเพื่อนก้มหน้าก้มตาหาปลาเหงื่อก็ท่วมกายทีเดียวพร้อมกับพูดว่าเพื่อนเอ๋ย เป็นอะไรบ้างได้ปลาเยอะไหม หาปลาตั้งแต่เช้าจนเราได้กลับมาจากวัด แล้วเพื่อนก็ได้มองดูปลาไม่เห็นมีสักตัวเลย เพื่อนสมหวังก็ได้แต่ส่ายหน้า แล้วเพื่อนสมปองก็ได้พูดอีกครั้งหนึ่งว่านี่เพื่อน วันนี้เป็นวันพระ พวกปลาเขาไม่มาให้เพื่อนจับหรอก ปลาก็อยากไปทำบุญฟังพระเทศน์เหมือนกับคนนั่นแหละ จงคิดเปรียบเทียบดูแม้แต่สัตว์มันยังกลัวความตายจะมาถึง มันยังหนีร้อนไปพึ่งความเย็น นี่อาทิตย์หน้าเราก็จะบวชถือศีลสมาธิปฏิบัติแล้วนะ เพื่อนสมปองพูดเสร็จก็กลับบ้านทันทีญาติโยม ฝ่ายสมหวังญาติโยมได้คิดและก็ตริตรองอยู่ในใจคนเดียวเพื่อนก็เตือนหลายครั้งแม้แต่ปลาเป็นสัตว์เล็กๆมันอยากจะมีชีวิต ไฉนเราเป็นมนุษย์สุดแสนประเสริฐจะทำในสิ่งที่ดีไม่ได้หรือ นางก็รีบผละไปจากหนองน้ำเข้าบ้านทันทีแล้วนางก็จัดแจงเอาอุปกรณ์ในการหาปลาทั้งหลายนั้นนำมาสุมไฟทิ้งให้หมด แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อไปนี้นั้นจะไม่กระทำอีกและก็ขอตั้งจิตตั้งใจอย่างแน่วแน่จะขออยู่ในรถพระธรรมสมาธิภาวนาเพื่อชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วตลอดไป พอรุ่งเช้าญาติโยมสมหวังนั้นก็รีบไปหาเพื่อนทันที โดยจะขอบวชร่วมด้วยถือศีลแปดสมาธิ นะเพื่อนสมปองก็สุดแสนจะดีใจเป็นยิ่งนัก แกดีใจที่จะได้เพื่อนมาร่วมทางธรรมด้วยกันซึ่งเป็นศิลปะแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ศิลปะแห่งการดำรงชีวิตโดยสมปองได้พูดกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งว่า อันชีวิตเรามันต้องขึ้นอยู่กับธรรมะ ธรรมะต้องเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงและคอยควบคุมจิตใจตลอดเวลาซึ่งก็เหมือนกับว่ามีเกราะเพชรเจ็ดชั้นป้องกันพยันตราย ความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ ในที่สุดญาติโยมสมปองและสมหวังนั้นก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาได้ปฏิบัติในธรรมในทางพระพุทธศาสนา การทำบุญฟังธรรมนั่งสมาธิทุกครั้งไม่เคยขาดเลยทีเดียว การทำบุญเหมือนนำน้ำสะอาดมาล้างมาราดมาชำระอกุศลจิต นะก็ทำให้ ขาวผ่องใสไม่หม่นหมองเป็นบุญอันควรทำให้เช้าค่ำเลยทีเดียว นิทานเรื่องสองพี่น้องต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้จบแล้วล่ะญาติโยมก็ขออนุโมทนากับคุณโยมไม่ยวนใจด้วยกันแล้วกันที่ส่ง เรื่องสองพี่น้องเข้ามาสู่รายการเมื่อวันที่นู่นตั้งแต่วันที่แปดเดือนธันวาที่ผ่านมาก็ขออนุโมทนากับคุณโยมแม่ก็แล้วกันที่มีส่วนร่วมในการเผยแผ่ธรรมคำสอนและก็เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจให้กับใครบางคนเพื่อจะเป็นชี้แนวทางชี้แนวทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารกันแล้วกัน นิทานเรื่องนี้คงไม่จำเป็นที่จะบอกว่าสอนอะไรแก่เราญาติโยมเนื้อหาสาระนั้นเต็มบริบูรณ์แล้วล่ะวันนี้ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังนิทานธรรมะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน
นิทานไทยให้แนวคิดชีวิตหลาก นิทานไทยแฝงฝากมากคุณค่า นิทานไทยนิยมเล่าบุราณมา นิทานไทยไขพารารักษาไทย คติไทยคติธรรมความลุ่มลึก ฟังแล้วคึกแล้วขำนำสดใส บ้างสลดเทเวศเหตุจูงใจ บ้างทำให้ห้าวหาญกอบการดี อุปกรณ์สอนสั่งช่างสูงส่ง มาเถิดมาล้อมวงลงเร็วรี่ การละครั้งหนึ่งนานแล้วนั้นยังมี พระอาจารย์สมรักรูปนี้เล่านิทาน